สามนาทีเท่านั้นจับเวลาเลย ไปสตาร์ทรถรอเลย baby baby มากินวิตามินซีก่อน
What?
มากินวิตามินซีก่อน ใส่แก้วกินเลย แล้วพออยู่ชงเสร็จนะ ไอแต่งหน้าเสร็จพอดี
จริงเหรอ
ลองดู ยืนข้างหลังสิ คนจะได้เห็นว่ากินวิตามินซีอยู่ มีวิตามินมีวินัยในการตื่นมากินปุ๊บ ทันที เฮ้ยสามสิบหกวิแล้ว
I'll take my time.
ไอต้องทำให้ได้ภายในสามนาที ไอเห็นใน TikTok เขาแบบแต่งหน้าสามนาทีเสร็จ นั่น ได้แล้วอายไลเนอร์ข้างนึง คือถ้าอายไลเนอร์มันผิดนะ วันเนี้ย มันจะกลายเป็นช้าเลยเว้ย อายไลเนอร์ต้องไม่ผิด ปั้ง ปั้ง อ่ะ อือหือเท่าไหร่แล้วหนึ่งนาทีแปดวิปัดแก้ม
I got I'm giving it the extra the extra คน
ฉีกชงดื่มมาเลย ทุกเช้า
ถามอะไร
แถมเวลาด้วยเวย ปัดคิ้วปัดคิ้วปัดคิ้วมันตั้ง เท่าไหร่ละหนึ่งนาทีสามสิบเจ็ด
โอ้ย
ใกล้ๆละ
I won. I'm not even นี่คือยอม ยอมยอม
อะไรต่ออะไรต่อต่อมาช้าละมาช้าละ
อืม
หนึ่งนาที เอาแล้วลืมปัดบ้าบอ ลืมตัดขนตาตาแล้วตาละสองนาที แป๊บนึง อร่อยไหมบอกจริง เอาจริงๆมีแต่คนถามว่าทำไม
It's refreshing.
เราชอบ
It's refreshing.
มันอร่อยจริงๆทุกคนจะบอกให้ คือเป็นวิตามินซีที่แบบทานได้ทุกวัน อาทิตย์ที่แล้วนะ คือคุณบีน่าเนี่ยนะ ฟลูบีอยู่โรงพยาบาลนะ ฉันอัดทุกวัน อันนี้พูดจริง
Come on, hurry up.
ใส่แล้วใส่แล้วโอ้ยสองยี่สิบห้าแล้วสองยี่สิบห้าแล้ว นี่นี่นี่อัดทุกวัน เพราะว่ากลัวจะป่วยฮะ แล้วอยู่กับนางบางทีใส่หน้ากากบ้างไม่ใส่หน้ากากบ้างเพราะว่าบางทีมัน มันลำบากอะ สามสิบเจ็ดแล้วเว้ย
I left a little.
โอเคโอเคปาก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 อุ้ยสีนี้เลยเหรอ มีสีอื่นไหมอะ
Make sure you start well.
เอาแล้วไม่ทาแล้วแล้วกันทานี้แล้วกัน
Oh. ไม่ยอม
เสร็จเรียบร้อย